เหี้ย เจอกันน้อง
ยี่กระจอก
thank you ครับ
ควยนาหีกากไอ้น้องควยลาวกาก ชิบหาย
thank you thank you สำหรับเงินฟรีเว้ย thank you สำหรับเงินฟรีเว้ย
เงินฟรีเฮียต่อยกี่ทีกะทีก็แพ้เหมือนเดิมไอ้น้อง
เว้ยไอ้กาก ไปวิ่งไปนู่นนู่นอ่ะ
บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม
สวย
เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight
สวย กูก็รู้ถ้าต่อยอย่างเงี้ย ก็รู้ว่าใครวินถ้าต่อยอย่างเงี้ย
รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมฝาก
สวยหนึ่งสกอร์1-1
โอเคโอเค
ความคิดถึงไปในบทเพลงนี้อ๋อเพื่อเธอได้ยินเพลงนี้รู้อยู่แก่ใจว่าต้องโดนเททิ้งแต่ผมแค่อยากจะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ดส่งผมดูเหี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขี้ยาแค่แรปเปอร์ธรรมดาที่มีคนอยาก feat รู้ดีแหละว่าเธออยากทิ้งแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่แต่มองไปในตาเธอผมก็ยังดูไม่ออกผมเลือกจะเมินแล้วก็ลืมมันไปก่อนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเธอคิดถึงใครอยู่เธอมาทิ้งกันง่ายๆอ๋อใจเธอสักนิดยังไม่ให้อ๋อพูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้มันยังไม่ใกล้แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับ
มันหัก
beat ความผิดหวังของคนเรามันเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่เธอยิ้มและเป็นตาสละอีเหมือนผมโดนกรรมการเข้ามาสั่งแยกชกกลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่น
เสียแล้วนะ บินแล้วมันบินตั้งแต่ที่มันจะต่อยตอนสองแล้ว เนี่ย
มันลนไอ้
อาจจะมองเธอเป็นนางแม่มด
แล้วแบบ
เหี้ย
แต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุย
สวย
รวยรวย
เป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้
สวย เอ้ย เออเรียบร้อย
เออเรียบร้อยน็อก
ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้
ไอ้เหี้ยนี่น็อกไอ้เหี้ยนี่ตายคาที่
tonight
ส่งมันไปอยู่ขุมนรกเลยนะ
รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมหลังจากเลิกคุยก็ยังมีส่อง
เฮ้ยกลับไปนรกเดิม
story ยังเห็นเธอเศร้าของเธอเหมือนเดิมในทุกๆวันแต่ตอนที่ได้เห็นเธอยิ้มด้วยตาตัวเองสัมผัสใบหน้าของเธอเป็นๆทั้งหมดที่พูดมันอาจแค่เพลงนั้นเธออย่าไป worry ผมรอนี่แต่ว่าตอนที่เธอเทไปทุกอย่างแม่งก็นัวไปหมดรวมจนทุกอย่างแม่งรวนในเกมความรักผมก็เป็นได้แค่ตัวตลกที่รอโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวผมเจอด้วยตัวเองไม่ต้องสอนดีกว่าและวิธีหลังจากนี้จะเป็นของปีศาจอย่างที่มูลบอกมีพบแล้วก็ต้องมีจากแอบเสียดายไว้ที่เลงมาตั้ง2 ปีกว่าเคยทำให้รู้สึกแย่ผมขอโทษทีเรื่องความรักนี่ผมโง่จริงหลังต่อจากนี้ให้เธอโชคดีแม้ว่าตอนที่มีเธออยู่รู้สึกโคตรดีเพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่อง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้ สวย
ใช่เจ็ดพี่แฟมบอก
บังเอิญหวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอเพลงนี้ผมเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย
แปด สวยได้ ไม่สองวินที่พี่แฟมแพ้นะแม่ง เขาไอ้นั่นได้ตลอดเลยนะ มาเสียตอนท้ายอ่ะ